เอายังไงพร้อมเลย
สามก๊กนะสามก๊ก
กูเนี่ยคือเทพเจ้าสามก๊กมึงจะวัดความปราดเปรื่องกับกูปะ
ยังไง
ตอบคำถามกูให้ได้
มา
มีลูกชายอยู่3คนรักกันมากเลย
เออ
เล่าปี่เล่าเก่าเล่าใหม่ลูกคนสุดท้องชื่ออะไร
เล่าใหม่
ได้ มีลูกชาย3คนครอบครัวเล่าปี่เล่าเก่าเล่าใหม่ลูกคนสุดท้องชื่ออะไร
เล่าใหม่
ได้ มีลูกชาย3คน
ตัวละครมีชื่ออะไรบ้าง
เล่าปี่กวนอูเตียวหุยเป็นพี่น้อง3คนแม่นางเตียวเซียน มึงเซียนเฉยๆมึงไม่มีเตียว
เตียวอ่ะเตียวด้วยเตียวด้วย
อันนี้ไม่มีเตียวเลย
ขอเตียวไว้ให้กูหน่อย
แต่สุดยอดขุนศึกที่เก่งที่สุดลิโป้นี่คือเก่งที่สุดแล้ว
แต่ถ้าเราขี้เกียจอ่านเราต้องทำไง
นี่ไงเล่นเกมนี่ไง Kingdom Master ไง
Kingdom Master เพิ่งจะดีเดย์เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นเกมแนว
ครับ
RPG นะเป็นธีมสามก๊กเก็บแต้มแลกของรางวัลใน
ติดตั้ง
Ant Game World Privilege ได้เลยภายใต้คอนเซปต์ยิ่งเล่นยิ่งได้ยังมีของให้แลกอีกเพียบเลยเว้ย
ไม่ต้องบอกว่ากูลองโหลดบ้างนะคือกูเล่นอยู่แล้ว
ว่านี่ไงกูเจอแล้วโจหลุย
ฮะ
ไม่ใช่
อันนั้นละครหุ่น อุ้ยเหมือนกันเลยกูเปิดไปหน่อยกูเจอโจโจ้ไมออกซี่พอดีเลย ถ้าอยากลองเล่นโหลดได้นะครับใน App Store นะครับสำหรับ iOS แล้วก็ Play Store ของ Google เพราะว่าตอนนี้เกม Kingdom Master นะครับนั่งเก็บ Ant Point นะครับได้เรื่อยๆ ทุก 2 ชั่วโมงนะ ได้1 Ant Point นะครับผมนั่งเปิดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้คือเปิดนี่ยังไม่หยุดเลยนะ สะสม Ant Point นะครับผมแล้วไปสุ่มรับของรางวัลใหญ่สิ้นเดือนใน Ant Privilege นะครับและจะเห็นว่าในเดือนนี้นะครับมีแจกโกคาร์ดด้วย
อ๋อเหรอ
โกคาร์ดนี่คือในชีวิตจริงใช่ไหมในเกมใช่ไหมไอ้เหี้ยถ้าตัดไปโจโฉกับโกคาร์ดตลกเลยนะ ไม่ใช่นะแจกโกคาร์ดในชีวิตจริงนะแล้วก็ยังเปิดบอทตีได้อัตโนมัติด้วยสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมที่ไม่สามารถเล่นได้ตลอดเวลาเติมเกม Kingdom Master ทุก 25 บาทนะครับรับไปฟรี Ant Point อีก 1 แต้มจะเติมกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านแล้วแต่เลยก็จะรับเนี่ย Ant Point ไปตามนั้นนะครับเพราะว่าเอาแต้มไปแลกของรางวัลได้อีกมากมายตอนนี้มีโปรคูณ2ครับโอ้โหได้แต้มเพิ่ม
เพราะว่ากิจกรรมที่ Ant Game World Privilege นะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีกิจกรรม
ครับ
Pre-Register ลุ้นรับ Gift Voucher จากร้านค้าชั้นนำเพียบเลยแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ให้ร่วมสนุกกันอีกก็คือ
ครับ
Gift Voucher ดูหนังจากค่ายดังด้วยนะเว้ย
สุดยอด
เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยคือรีบเก็บแต้มไว้ก่อนเลย
ไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ Ant Game World นะครับผมดูว่ามีอะไรโดนๆเอาไปแลก
เกมเราวันนี้ออกแนวจีนแต่วันนี้เราต่างชาติมาเลยนะ
เขามาจากเมืองอะไร
อัสมารักัส
ฮะ อะไรนะ
สำเนียงอีกนิดนึง
ไอสมารักัสนะ
ฮะ เมืองอะไรนะคะ
มึงไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเลยชิ
วลาดิวอสต็อก
อะไรนะลูก
วลาดิวอสต็อกค่ะ
ฮะ ยากกว่าเดิมอีกเหี้ย
เวลาวี
วลาดิวอสต็อก
เวลาดีเหรอ
วอสต็อก
วอตสต็อกหุยยากว่ะเอาเขามาคุยเลยป่ะ
เขามาจากไหนรู้ปะเนี่ย
มาจากไหน
อยู่ใกล้ จะเอเชียหรือจะยุโรป
อิสตันบูลตุรกี
ปาปัวนิวกินี
เป็นใหญ่ๆประเทศใหญ่ๆ
จีน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ ไต้หวัน
โอ้โหไต้หวันเนี่ยไต้หวันแล้วเท่ามด
มาเก๊า
โอ้โห
มาเก๊าใหญ่กว่ามาเก๊าใหญ่เลยนะ
ใหญ่เลย
สิงคโปร์
โอ้โห
เกาะกวม
รัฐอะไรรัฐอะไร
阿拉斯ก้า阿拉斯ก้า แซลมอนโรสั่งให้กินหน่อย
รัฐอะไร
รัดคอ
รัดฉานรัดฉาน
รัฐแบบวู้
รัดเอว
รัดเว้า
รัดบอกพ่อ
ไอ้เหี้ยก็มัน
วู้
เนี่ย
รัดห้างแถวรังสิต
รัฐอะไร
รัดฟิวเจอร์ ตลาดรังสิต
ใกล้แล้ว
ไอ้เหี้ยสี่มุมเมือง
รัดไอ้นี่ไงใกล้ๆเลย
รัฐบาลรัฐบาล อย่าโอน อย่าโอนอย่าโอนไง
Work is almost over, summer's getting closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders, shoulders, shoulders. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while. I feel the love.
How tall are you?
ไม่ได้ท้อนี่ผมจริง ผม
174
อ๋อ170อ่ะ
เอ้านี่เขาพูดไทยได้
What's your name?
My name is สมศรี
สมศรี Where you come from?
Come from ขอนแก่น
เอามาขอนแก่นเลยเหรอยิ่งกูงงหมดแล้วเนี่ยอันไหนเรื่องจริงมั้ยเนี่ยกูงงหมดแล้ว
ค่ะ ชื่อแอนนาค่ะ
แอนนา
ใช่ เป็นคนรัสเซีย
แอนนานี่คือชื่อจริง ๆ เลยคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีชื่อรัสเซียไหม
มันจะเป็นชื่อนี้แต่ว่าเป็นสำเนียงรัสเซียเฉยๆแต่ว่าคนไทยอ่ะพูดไม่ได้ก็เลยอ่ะเปลี่ยนเป็นแอนนาแล้วกันง่ายดี
แล้วถ้าสมมติสำเนียงเป็นรัสเซียต้องพูดว่า
อาญา
เฮ้ย
อาเนี่ย
อาญา
นามสกุลคือ
ชิมเชนโกค่ะ
เชฟเชนโก
ชิมเชนโก
ช่างชะมี
เหมือนเชฟเชฟอีผสมเชฟเชนโก้ อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อายุ 28 ค่ะ
โอ้แต่ยังดูเด็กอยู่เลย
พูดไทย
ขอบคุณค่ะ
แต่พูดไทยชัดมากเลยอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
บินมาเมื่อวานนะแล้วก็ตกบันไดแล้วมันก็
อ๋อบินมาเมื่อวานแล้วตกบันไดที่ airport เส้นพลิกหรือพูดไทยได้เลย
ใช่ใช่
คือเกิดที่รัสเซียเลยไหม
ใช่ค่ะก็เกิดที่รัสเซียแล้วก็มาโตที่ไทยค่ะ
ถอดคอนแทคเลนส์ด้วย
ไอ้ยี่ตาจริงไอ้สัตว์
แช่โอโม่มาด้วยนะ
โอ้โหมึงรู้จักโอโม่ด้วยนะ
อ๋อ ก็คือเกิดที่รัสเซียอยู่ที่เมือง
วลาดิวอสต็อกค่ะ
วลาดีวอสต็อก
ใช่
มันถ้ามันแบบ
มันจะอยู่
เป็นแผนที่มันอยู่ฝั่งไหนครับ
โซนเอเชียค่ะ ติดญี่ปุ่นเกาหลี
แต่มาอยู่ที่ไทยนานยังคะ
นานแล้วค่ะก็คือตั้งแต่5 ขวบก็คือพ่อแม่มาเที่ยวกันมาเที่ยวเที่ยวแล้วก็ชอบเที่ยว10 กว่ารอบสุดท้ายก็คือไม่กลับเลยแล้วก็ตอนนั้นต้องเข้าป.1พอดีแล้วก็เขาก็เลยแบบตัดสินใจว่าเอ้ยจะกลับไหมหรือจะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่อยากอยู่ต่อก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็อยู่
แล้วหนูมาอยู่จังหวัดอะไร
ตอนแรกอยู่พัทยาแล้วก็พอขึ้นม.4ก็เลยขอพ่อมากรุงเทพแล้วก็
แล้วหนูมาอยู่คนเดียวเหรอกรุงเทพ
ใช่ค่ะตั้งแต่ม.4
ไอ้เหี้ยแต่แบบสำเนียงเขายังติดความเป็นรัสเซียอยู่เลยนะ
เพราะว่าพ่อกับแม่พูดรัสเซียเลยใช่ไหม
ถูกไหมเขายังมี
ใช่ก็คือกับพ่อแม่จะพูดรัสเซียเพราะว่าใช่แล้วก็อยู่ไทยก็พูดภาษาไทย
หนูพูดได้กี่ภาษาคะ
สี่ค่ะมีไทยอังกฤษรัสเซียจีน
อุ้ยพูดจีนได้ด้วย
อุ้ยจีนได้ด้วย
ไหน
เหรอ
เหรอ
ลองพูดภาษาจีนหน่อย
ก็คือจบเอกจีนมาแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้เลย
นี่ไงภาษาจีนง่ายแต่หนาว
หนีหา
นี่
ฮะหนีห่าวโอเค ขอโทษ
รังปวดหัว
ฝรั่งปวดหัว
หนูลองพูดภาษาจีนอันนี้แค่แนะนำตัวแนะนำตัว
ภาษาจีน 你好，我叫安娜，现在我是28岁了
โอ้ย
ประมาณนั้น ก็คือแนะนำตัวเฉยๆเลย
เฮียฝรั่งพูดจีนงงมากเลยตอนนี้
我是俄罗斯人。
อ่ะพูดภาษารัสเซีย
Привет, меня зовут Аня, я живу в Таиланде уже 20 лет, и мне очень нравится здесь жить.
อุ้ยในหนังเลยที่กูเคยดูเลยอะตรงนี้เลยอะโคตรเท่เลยอะ
เจ๋งว่ะ อยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็ก
ใช่
เคยมีแฟนเป็นคนไทยไหมครับ
ตลอดที่มีแฟนก็คือจะมีแต่คนไทยไม่เคยคบฝรั่งเลย
มีแฟนมากี่คนครับ
3-4 คนค่ะคนแรกก็คือคบมา4 ปีตั้งแต่ปีหนึ่งก็จะแต่งงานกันอยู่แล้ว
อืม
หุย
แต่ว่าใช่ใช่ก็คือเขารอหนูเรียนจบกลายเป็นแบบว่าไปไปมาด้วยความคิดต่างๆหรืออะไรเงี้ยมันเริ่มแบบแล้วก็อิ่มตัวด้วยหลายๆอย่างด้วยเด็กอะค่ะก็เลยแบบว่า
เลิกไปด้วยกันไม่ได้
แฟนคนแรกเขาติดเกม
อืม
ไม่เราก็ติดแหละแต่ว่าด้วยเขาหนูยังมองว่าเขาแบบไม่ได้มีความเป็นผู้นำหรืออะไรเงี้ยหรือ
วุฒิภาวะอย่าง
ประมาณนั้นใช่แต่ว่าแต่เขาก็เป็น
แล้วมันไปเลิกกันนี่คือหนูเป็นคนบอกเลิกหรือไงคะ
คนดีเขาก็ดีแหละดูแลดีอะไรที่แค่ดีใช่ก็คือเหมือนต่างคนต่างมันมีเรื่องเข้าใจผิดกันด้วย
อือฮึ ไม่เข้าใจกัน
ใช่ใช่แต่ก็คือหนูก็เป็นคนออกไปนั่นแหละ
อืมอืม
คนที่สองแล้วคะ
ก็คือคบมาครึ่งปีแล้วสุดท้ายอ่ะมารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วที่คบมา3 ปี
โอ้
ใช่
เอาแล้วตอนคุยกันไม่รู้
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไม่รู้คือไม่รู้เลยอ่ะแบบเก่งอ่ะพอเรารู้เราก็เลิก
เลย แล้วก็มาจับได้
ก็เลิกเรา
ใช่
ไม่เราไปกระชากคอเสื้อเขาไม่ใช่หรอ
ก็เลิก
ไม่ก็แค่เอาเขาออกมาแล้วก็ถามว่ามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็แบบอืมใช่ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วจะมาคบเราทำไม
สมาโคเราทำไม
เขาก็เลยบอกว่าด้วยความที่เราเป็นฝรั่งอ่ะเขาก็คิดว่าเราอาจจะเล่นเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคุยไปคุยมามันไม่ใช่แล้วเหมือนแบบมันก็เลยคบ
มันก็เลยตามเลย
กันไปใช่
อ๋อ
เราก็แต่เราก็ยอมเลิกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเราก็
อุ้ยแต่ก็ทำใจนานอยู่ ใช่ใช่
อืม
เสียใจไหมคะ
เสียใจค่ะ
โอ้
โดนคนไทยหักอก
โอ
เอ้ย
้ ย
เชื่อป่ะกูนั่งคุยกับเขาอยู่อย่างเงี้ยกูยังรู้สึกว่าเหมือนกูต้องแปลแบบเพราะว่าเขาฝรั่งมากจนกูคิดเอ๊ะเขาพูดไทยอยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
คนที่สาม
คนที่สามก็คบมาครึ่งปีเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่าเขาโทรศัพท์ออกไปคุยแบบวันละเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็อ้างว่าเรื่องงานแต่ว่าก็ผู้หญิงอะเนาะเซนส์มันแรงอะเออเราก็ไม่เชื่อแล้วก็มีครั้งหนึ่งเราก็อยู่ห้องเขานี่แหละแล้วแบบเขาเข้ามาทางประตูผู้หญิงเข้ามาทางระเบียงคือห้องอยู่ชั้นหนึ่งไงเราก็ว่ามันไม่ใช่แล้วแหละแต่จริงๆคนเนี้ยเป็นเพื่อนร่วมงานแต่ว่าเราแบบ ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาอะไรนะอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะหนูอยู่ในห้องหนูอยู่ในห้อง
ก็คือห้องอยู่ชั้นหนึ่งมันเข้าได้ระเบียงและ
อ่า
ปกติตัวผู้ชายเนี่ยเข้ามาทางประตูปกติแล้วก็เปิดประตูมาแล้วผู้หญิงรออยู่ตรงระเบียงมันไม่ต้องปีนอ่ะมันไม่มีอะไรมากั้นนะคือมันเดินเข้าได้เลยเขาก็ตกใจแล้วเขาบอกว่าอ๋อเพื่อนร่วมงานมาฉี่
อืม
ฮะ
ฮะ
หนูก็เลยบอกว่าโอเคถ้าฉี่แล้วทำไมต้องเข้าแบบอย่างเงี้ยมันไม่
ทำไมไม่เข้าประตูปกติล่ะ
เอ อคือมันจะไม่มีอะไรเลยถ้าเขาไม่ออกไปคุยเป็นชั่วโมงทุกวันถ้ามันไม่เข้ากันแบบนี้มัน
อืม ไม่ละแล้วตอนที่เขาคุยเป็นชั่วโมงเราก็รู้ว่าเขาคุยกับคนนี้เหรอ
รู้เพราะว่าเหมือนมันก็มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่หนูแอนนาแค่มองว่าเอ้ยทำไมไม่คุยต่อหน้าเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันก็จะ
แต่สุดท้ายผู้ชายบอกขอจดทะเบียนฮะ
feel พิรุธอะ
ก็คือเขาก็ง้อ
ทะเบียนบ้านนะฮะจดทะเบียนบ้านหรือว่า
แหละเขาจะจดแต่หนูแบบเออไม่เอา
ทะเบียนบ้านจดทำเฮียอะไรแล้ว
ก็คือเหมือนเขาอยากให้หนูมั่นใจว่าเขาอะไม่ได้มีใครแต่ด้วยความที่แบบเราก็มีช่วงที่เราเสียใจกับเขาด้วยเราก็เลยบอกว่าเอองั้น ไอ้นี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
และคนสุดท้ายคนที่สี่
คนสุดท้ายนี่ไม่อยากรับเป็นแฟนเลยเฮี้ยมากเลยพี่
อุ้ย
หนูเป็นฝรั่งที่ด่าว่าเฮียแล้วพี่รู้สึกว่ามึงเป็นคนไทยแล้วโอ เค
ก็คืออันเนี้ยคบแค่2 เดือนเลิกเพราะเขาทำร้ายร่างกาย
โอ้ยอันนี้เฮีย
เขาเป็นคนแบบเหมือนอารมณ์สองขั้ว
อารมณ์ร้อน ไบโพล่าอย่างเงี้ย
หนูคิดว่านะแบบดีก็ดีแบบ
มากๆเลย
อันนั้นก็อันนั้นเอออะไรเงี้ยแบบอย่างนี้เลยใช่แล้วก็เหมือนเราก็ทะเลาะกันเขาก็แบบกระชากแขนแล้วแบบกระดูกมันร้าวอ่ะแบบแรงบีบเขาแรงกระชากอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกระชากขนาดไหนวะ
แป๊บนึงนะแฟนหนูชื่อบากิป่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ย คือเวลาเขาดีเขาดีมากๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบยังมองข้อดีเขาอยู่แต่วัน
เอออันนี้เข้าใจ
กูดูละ
นั้นน่ะหนูไปเลย
ยังไง
คนนั้นคือผู้ชายอินเดียที่อยู่ในสตรีทฟู้ดอินเดียใช่ไหม ที่เวลาเขาทอนตังค์แล้วเขาจับ แล้วสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน
เลิกสิหนูไปโรงพยาบาลก็หนูก็ไล่มันกลับบ้านแล้วหนูก็ไปโรงพยาบาลคนเดียวใส่เฝือกอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้วก็แบบ
้
เขาก็ตามอยู่แต่ว่า
เขาเอากระเป๋าเฟี้ยงหน้าเราด่าอะไรนะ
อ๋ออันนี้ก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นเคอร์ฟิวก็อยู่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบหมดเคอร์ฟิวก็จะกลับบ้านนะหนูแล้วแบบเพื่อนเขาก็นั่งเล่นกีตาร์อยู่เราก็ชอบฟังไงแล้วก็บอกเอ้ยแป๊บนึงดีอะไรเงี้ยเขาก็ลุกแล้วก็เอากระเป๋าโยนใส่หน้าเลย
เออ
เหมือนแบบเขาไม่รู้หึงกันอะไรของเขาเหมือนเขาหาว่าหนูอะอยากอยู่กับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ต่อยกันเพื่อนเขาไปต่อยเขาใช่ <laughs> เพราะว่าเขาทำร้ายหนูหนูก็งง
อ๋อแฟนเราทำร้ายเราเพื่อนเขาก็เลยมาช่วย
ใช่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 
ก็กลายเป็นต่อยกันเอง
ใช่ใช่ใช่วันที่เขาโดนต่อยอ่ะแม่เขาก็แบบ anti หนูเลยเขาหาว่าหนูว่าไปบอกอ่ะให้เพื่อนเขาต่อยเขาอะไรประมาณนั้นอ่ะซึ่งวันนั้นอ่ะมันเป็นกลุ่มเพื่อนเขาไม่ใช่กลุ่มเพื่อนหนู
อ๋อ อ๋อ
กูจะไปบอกได้ยังไงล่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ เออหนูก็แบบเฮ้ยแบบ
มันก็ feel แบบแม่เห็นลูกเจ็บอะแล้วแบบ
หนักอ่ะ
อืม
มึงต้องเป็นมึงแน่ๆเลยมึงทำอะไรอะไรอย่างงี้
น่า
แต่โอเคมันก็เคลียร์ไปได้
น่ากลัวใช่ใช่
ดีแล้ว
ก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีแฟนอีกเลย2 ปีแล้ว
นี่2 ปีแล้วไม่มีแฟน
เข็ด
น่าจะถึงใช่ใช่
เลย ไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไม่มีอ่ะ
อ้าว
หรือมี
หรือว่าหนูไม่รู้
บางคนจะเข้ามาในรูปแบบที่ว่าเห็นเราเป็นฝรั่งอะแล้วเหมือนคิดว่าเราแบบเออเราง่ายเราแบบไปไหนกับใครก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยด้วยละ
อ่า ทรงแบบน่าจะแบบ
ทรง
friend with benefit สบายๆเออ
เออทรงนั้นน่ะหนูเจอเยอะมากหนูก็เลยแบบถ้ามันเป็นอย่างนั้นหนูก็คือจะตัดออกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่มาจีบดีๆก็มีแต่
อืม
โอ้เศร้าอ่ะ
แบบเราอาจจะเออไม่ถูกใจในบางอย่างของเขาเฉย
ผู้ชายที่เข้ามาจีบแบบไหนหนูจะไม่ชอบเลย
ๆเออหนูเกลียดมากเลยเออจีบได้ไหมคือแบบเอ้ามึงจะจีบก็จีบสิจะให้หนูบอกอ๋อได้ค่ะอย่างนี้หรอมันก็ไม่ได้ป่ะ
อ๋อ
เออ
โอ้ยอีควาย
คือไอ้เหี้ยมันก็จีบสิมาขอทำไม จีบได้ปะ
ถามน้ำเหี้ยอะไรจะจีบก็จีบดิ
เออ
อยากรู้สเปคแล้ว
ชอบคนเอเชียจะไม่ชอบโซนแบบยุโรปหรือฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ตีตีเหรอชอบตีตี
จริงๆเป็นคนที่ไม่มีสเปคในเรื่องหน้าตาก็คือจะเป็นคนที่แบบเออคุยแล้วถูกใจมากกว่าคลิกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ชอบคนที่สูงกว่า
โอ้โหแต่หนูสูงนะหนูสูงร้อยอะไร
เท่าไหร่
174
อ๋อก็ผู้ชายก็มา175ขึ้นไป
180
เออใช่ก็คือสูงกว่า
สูงเท่าๆกันโอเคไหม
ก็คือเท่ากันได้แต่หมายถึงถ้าให้เลือกก็คือชอบสูงสูงแล้วก็ขอให้แบบเออทรงดีอะด้วยความที่หนูทำงานเองตั้งแต่เด็กกันหนูก็เลยจะชอบคนที่แบบมีภาวะความเป็นผู้นำ
อ่าฮะ สมมุติแบบเดินแบบเธอกินข้าว
ผู้นำเหี้ย
ไม่ใช่แบบนี้สิฮัลโหล
เอาแบบไหนอะผู้นำ
ไม่ใช่แบบนี้สิฮัลโหล
เอาแบบไหนอะผู้เอาแบบไหนอะ
ฮัลโหล ก็คือ
<laughs> แม่งเหมือนด่าเพื่อนเลยเย้ยไม่ใช่แบบนี้สิฮัลโหลฮัลโหล
โทษค่ะโทษ ไม่ก็คือแบบผู้นำอะเหรอแบบวุฒิภาวะในการใช้ชีวิตอะประมาณนั้นนะแบบไม่งองแงงงี่เง่าแบบบางคนนะคะจะขอเช็คมือถือจะโทรจิกจะอะไรเงี้ยบางทีเราอะเราก็มีโลกส่วนตัวใช่ไหมเราบอกว่าเออเราไม่ว่างเราจะ
อ่า คือวางแผน
เช่นโรคอะไรบ้าง
ดูทีวีอย่างเงี้ยแล้วแบบบางคนงี่เง่าอุ้ยทำไมคุยแค่นี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเออ
โควิดบ้างอะไร
โอเคพี่กลัวมันเครียดไง
โอเค
<laughs> ไม่ชอบผู้ชายจู้จี้
ใช่
ไม่ชอบผู้ชายแบบมานั่งเช็คมือถือเช็คนั่นเช็คนี่ไม่ชอบ
ใช่เพราะเราก็จะไม่เช็คเขาเหมือนเราก็ให้พื้นที่เขาแล้วก็
ไม่ใช่เขา
อืม
เราก็รักอิสระเราก็อยากให้แบบคบกันต่างคนต่างมีสเปซ
อืม
แต่ว่าเป็นคนติดแฟนงงไหม
ติดแฟนประมาณไหน skinship เลยไหมต้องอยู่ใกล้ๆแบบแตะเนื้อแตะตัวแบบ
ก็ได้นะก็ชอบนะ
กอดซุก
<laughs> ขอให้ซื่อสัตย์กับเราไม่โกหกอะค่ะแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบเข้าใจโลกนะเราเป็นคนตรงๆถ้าคุณมีอะไรหรืออะไรที่แบบเออบอกเราได้หมดเลยเราจะเข้าใจดีกว่าเราไปรู้เองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษในผู้ชายไหมโอ้โหถ้าผู้ชายแบบมาทรงนี้แล้วแพ้เลยแพ้เลย
ก็ ก็ชอบผู้ชายที่แบบ take care เราเอาใจใส่เราแบบทำเรื่องเล็กๆอะไรที่แบบเป็นเรื่องเล็กๆอะที่เขาใส่ใจเราอะไร
อ่า
แล้วแบบอาชีพการงานล่ะ
ก็หนูไม่มายนะเรื่องเนี้ยเออขอให้เขามีแบบอาชีพการงานที่มั่นคงอะที่แบบว่าสามารถดูแลเราได้แล้วก็ไม่เป็นภาระเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูพร้อมมีค ครอบครัวยัง
จริงๆก็พร้อมนะคะ
สมมติผู้ชายมาแล้วคลิกแล้วแบบเฮ้ย
เออแต่ง
แต่งงานแบบ
แต่งค่ะ
เพราะเขาอยู่นี่คนเดียวไง
ใช่ใช่ด้วยความที่เราก็อยู่ไทยคนเดียวด้วยแล้วก็อยู่กรุงเทพเองตั้ง10
อ๋อเออเหงาเนาะ
ปีแล้วอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่
อุ้ยมีลูกน่ารักนะตาสีฟ้าแบบ
ใช่ใช่ผมบอลตาฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเออไอ้ละไอ้เหี้ยโฆษณาตัวเองแล้วเอามา เอออ่ะข้อดีข้อเสียหน่อยค่ะ
ข้อดีก็คือเป็นคนพูดแบบตรงๆเข้าใจโลกอะแบบประมาณว่าเออถ้ามีอะไรก็บอกกับเราได้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเข้าใจแล้วก็แบบเออแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่โกหกแล้วก็รักเดียวใจเดียว
อ๋อ
ดูเหมือนเป็นคนเข้มแข็งด้วยเนาะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอหลายๆเหตุการณ์เช่นมารู้ทีหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมตัดอะ
ใช่
ใช่
จะ
ใช่ใช่
ลำบากขนาดไหนก็ยอมตัดเหมือนกัน
อ๋อ ก็คือเป็นคนที่แบบว่าถ้าอะไรที่แบบ
แบบ toxic กับเราอย่างเงี้ยตัดเลย
เออเราก็ตัดไปเลยเพราะว่าชีวิตเราก็มีปัญหาเยอะพออยู่แล้วเราคิดเสมอว่าถ้าเรามีแฟนก็คือชีวิตเราต้องดีขึ้นหรือแบบไม่แย่ลงอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เซ็กเซ็กเซ็ก
เออเซ็กซ์เป็นไงบ้างคะพี่ถามได้ไหม
ต้องมาลองค่ะ
อุ้ย ร้องเป็นภาษารัสเซียไหม
เบาเบาได้เบาเบาได้เบา ข้อเสียก็อาจจะเป็นคนที่แบบใจร้อนแต่ว่าก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วแต่ว่าจะมีบางเรื่องที่แบบเป็นคนที่แบบขี้หงุดหงิดมั้งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อารมณ์ร้อนใช่ไหม
อืมขี้หึงขี้หวงไหม
ใช่ แล้วแต่ค่ะถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เราแบบเออเราก็จะหึงหวงเขาแหละแต่ว่าเราจะไม่จู้จี้อ่ะบอกให้เขารู้แหละแต่เราจะไม่แบบทำไมเธอไม่รับสายทำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มี
อืม
คือถ้าสมมติเคลียร์จบก็คือจบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่คิดเล็กคิดน้อย
ใช่ใช่
ติดเพื่อน
ก็จะมีช่วงหลังๆเพราะแบบเออเราก็อยู่คนเดียวมานานเราก็เลยแบบว่าเออเป็นคนขี้เหงาก็เลยแบบว่าถ้ามีแฟนก็จะติดแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ติดเกมถ้าสมมติว่าเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราอ่ะเราจะอยู่ยาว
ก็มันขี้เหงา
เวลานอนดึก
อ๋อเหรอ
ก็คืออย่างช่วงนี้ออกมาจากงานประจำเราก็ทำฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะมันก็เลยบอกว่าเอออาจจะนอนดึกตื่น
เออ
อืม
สายหน่อยข้อเสียอาจจะมีแบบเออชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังสายปาร์ตี้อยู่ยังเป็นสายปาร์ตี้ไม่หรอก
ไม่หรอกเที่ยวได้
ไม่เพราะตอนนี้ไม่ได้มีแฟนไงใช่ป่ะ
ใช่เอ้ยแต่ตอนมีก็คือแบบอย่างที่บอกอะเราติดอะไรเราจะติดไปเลยอะตอนมีแฟนก็ติดแฟนนะตอนนี้
ติดไหม
อ่า
ต้องลองต้องลอง <laughs> ไม่ใช่
เบาเนาะเบาเบาได้เบา
บ้าบ้า
เบาได้เบา
แล้วในอนาคตบ้านปลายนะพี่นี่ถามจะย้ายกลับไปอยู่ที่
อืม
ไม่ไม่ก็คือพ่อตามหนูกลับ2
นู่นไหม
ปีแล้วหนูก็ไม่ไป
แล้วถ้าเป็นฝรั่งมาจีบอะได้ไหม
ด้วยความที่วัฒนธรรมเราไทยจ๋าเลยอะแล้วเราเคยแบบฝรั่งจะแบบบุกเลยอะหนูก็เลยแบบน่ากลัวว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
<laughs>
ไอเราก็คือไว้เนื้อไว้ตัว
เอ อเยี่ยแปลกว่ะ
ถึงหน้าเราจะดูฝรั่งแต่เราก็ไว้เนื้อไว้ตัว
เพราะเขาไม่ one night stand เลย
ใช่ใช่
เหรอเออ
เออ แล้วถ้าแบบ DM มาตอบไหม
เป็นคนซื่อๆอะไรนะคะถ้าโอ DM มาเลยค่ะตอบค่ะ
DM มาตอบไหม
อ่าแต่ตอบแต่ก็อย่ามาคาดหวังว่าเขาจะแบบแตะเนื้อต้องตัวได้ง่ายหรืออะไร
ตอบทุกคน
ต้องดูก่อนนะคะอย่างแบบทุกวันนี้ก็มีเพราะแบบเราก็เคยทำช่องเคยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเขาก็จะมีทักเรื่อยๆแบบไฮไฮหวัดดีหวัดดีพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยตอบ
นะ แล้วแบบไหนที่เราจะตอบ
อะไรก็ได้ที่แบบเออเรารู้สึกว่าเอ้ยเออน่าคุยหรือน่าตอบอะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนหรือยังครับ อย่างเงี้ยได้ไหม
ต้องดูอ่ะ
ก็ถามเรื่องรัสเซียไหมล่ะแบบ
เขาอยู่เมืองไทยตลอดอีสันถามเรื่องซีเฮียล่ะ
เขาไม่รู้
เขาเป็นคนไทยนะไอ้เฮีย
แค่แบบรู้สึกว่าคนต้องกล้าเข้ามา
อืม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้ากล้าเข้ามาเขาก็กล้าคุย
ใช่
เออ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
เออ
อยาก DM หาหนู IG ชื่ออะไรคะ
IG ฝรั่งน้อยค่ะ
อะไรนะ
ฝรั่งน้อย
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 IG TikTok เพจก็คือจะฝรั่งน้อยหมดเลยใช่ใช่ใช่
ฝรั่งน้อยหมดเลย ตามไปดูกันกล้องนี้ค่ะแต่พูดเป็นภาษารัสเซียได้ไหม
เออ
Кто хочет меня больше узнать и со мной говорить, пишите мне директ.
รู้แต่ว่า direct อันหลังอะ
อะไรนะ
แปลว่าอะไรคะ
ก็บอกว่าจีบหนูหน่อยก็ direct มานะคะ
อ๋อ
อ๋อ ดีนุ่งฟัง direct ออกคำเดียว